เอาละครับกับเมียผมนะครับ Futasuki ตอนนี้เราอยู่ในเกม Beyond Two Souls part นี้น่าจะดีขึ้นผมปรับอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่าถ้าไม่มีไอเดนน่าจะทำอะไรไม่ได้ปะ
Can you see anything, Aiden?
Thank you, Dad. It's so pretty.
ขอบคุณค่ะพ่อมันสวยมากเลย อุ้ย ของลูกวิลเลียม
Jodie?
โจดี้
You okay?
เธอโอเคไหม
Yeah, yeah, I'm, I'm,
อ๋อหนูหนูไม่ เป็นไร
Did you see something?
เห็นอะไรหรอ
I saw a little girl.
หนูเห็นเด็กหญิงตัว น้อย
It was her music box.
เป็นกล่องดนตรีของเธอ ลอร่า อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
Yeah.
ครับ
Nathan?
นาธานหรอ
Okay, I'll talk.
โอเค เดี๋ยวผมบอกให้
Nathan,
เนธาน
someone named Ryan Clayton is here to see you.
บางคนชื่อไร อันเคลตันมาหาคุณ
Says you know what it's about.
เขาบอกว่าคุณรู้ว่ามันคืออะไร
Yes.
อืม
I'll be back in a moment.
เดี๋ยวกลับมา
Listen,
ฟังนะ
I never got around to telling her I need more time.
ไม่มีเวลาบอกเธอต้องการเวลา
No.
ไม่
Professor Dawkins, she needs to come with me today. I,
Professor Dawkins
I have my orders.
ผมต้องพาเธอไปกับผม
She's only a child.
ผมได้รับคำสั่งเป็นแค่เด็กนะ
My assistant and I are the only family she's got.
ผู้ช่วยกับผมเป็นครอบครัวคนเดียวที่
She doesn't have any idea what's out there.
เธอมี เธอไม่รู้ว่าข้างนอกเป็นมีอะไร
Look,
ดูนะ
Dawkins, I see your side of it.
ล็อกกิน
All right, I do.
ผมรู้ เข้าใจไหม
But orders are orders, right?
แต่คำสั่งเป็นคำสั่ง
You gonna bring her to me, or do I have to go and get her?
คุณต้องพาเธอมาผมหรือผมจะไปเอาเธอเอง
Jodie,
โจดี้
could you come here, please?
มานี่หน่อยได้ไหม
What's what's going on, Nathan?
มีอะไรเหรอเนธาน
You you look upset.
คุณดูไม่สบายใจโจดี้
This is Ryan Clayton, C I A.
นี่ไล ออนไคลตันจาก ซี ไอ เอ
The agents, the agency wants you to join their
เอเจนซี่อยาก ให้
military school program at camp.
คุณ ให้เธอเข้าร่วมกับโรงเรียนทหาร นะ
Ryan's gonna take care of you.
ไลออนจะดูแลเธอจากนี้ไป
You have to go with him, Jodie.
เธอต้องไปกับเขาโจดี้
Today.
วันนี้ <gasps>
What about the experiments?
แล้วการทดลองล่ะ
I thought we were working together.
หนูคิดว่าเราทำงานด้วยกันสิ ฉันเสียใจโจดี้ มันเกินมือฉันไปแล้ว
I am not a child.
หนูไม่ใช่เด็กนะ
I can make my own decisions.
หนูตัดสินใจ
No one can force me to go.
ตัวเองได้ไม่มีใครบังคับหนูไปได้
I know
โจดี้ฉันรู้
it's difficult, but
มันยากแต่ว่า
you need to understand this is a
เธอต้องเข้าใจนี่มัน
great opportunity for you.
เป็นโอกาสที่ดีของเธอนะ
Oh, so that's just it?
แค่นั้นเหรอ
You know what's best, and I'm, I'm just supposed to shut up and obey orders?
เธอดูว่าอะไรดีสุดและหนูต้องเงียบแล้วเชื่อฟังอะนะ
Listen up, Miss Holmes.
ฟังนะคุณโฮมส์
I don't give a shit about your pathetic adolescent power,
ไม่ สนใจเหี้ยอะไรสักอย่างหรอก
right? You can rant and rave all you want, but just shut your mouth and do as you're told.
โอเคไหม กวน ตีน แค่เงียบปาก เหมือนที่คุณบอก
Go fuck yourself.
Fuck yourself ไปตายซะ
That's it. Let's go. Come here.
แค่นั้นละเอออ้าว ไอสัตว์หาเรื่องแล้วมึง
Johnny.
โจดี้ ไม่
Jody, stop immediately.
โจดี้หยุดเดี๋ยวนี้ โจดี้ ได้โปรด
Do this for me.
ทำเพื่อฉันได้ไหม
I'll go get my things.
เดี๋ยวหนูจะไปเอาของหนูละกัน
Only the essentials.
แค่สำคัญ นะ
You got everything you need at Camp Perry.
เรามีทุกอย่างที่แคมป์เพอรี่แล้ว เอ๊ะ คนแสดงในเรื่องนี้ปะรูกี้อ่ะ ที่เป็นทีมอ่ะ คนที่แสดงเป็นทีมอ่ะ ถ้าคนไม่เคยดูไปดูได้ในอ่า Netflix นะฮะ ว่า The Rookie เป็นเรื่องอะไร คนที่แสดงเป็น Green Lantern เป็นพระเอก ในซูเปอร์แมนภาคใหม่นะเอาอะไรได้มั่งอ่ะ เอาอะไรไปไม่ได้เลยเหรอวะ นอนมันนอนโมโหนอนโมโห อ๋ออีสัตว์ต้องเอากระเป๋าไปเก็บของอีเวนเอ้ย มีเครื่องดูเทปด้วยนะหรือ ดี วี ดี วะ น่าจะเทปโทรทัศน์รุ่นนี้ เออ เอาไปด้วยเฮียวางโต๊ะทำเฮียอะไรล่ะ เป็นคนที่สำคัญเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ต้องเอาเมีย มีอะไรกะ ในห้องน้ำ แปรงสีฟันยาสีฟัน หมดแล้วปะ อ๋อข้างนอกข้างนอกข้างนอก อันนี้กูขอทิ้งว่ะ รูป รูปพ่อแม่กูขอทิ้งจริงๆคือแม่งหลังจากไปแม่งไม่เคยมาเลยนะเว้ยเอาจริง Under video surveillance ไปด้วย น่าจะหมดแล้วปะน่าจะหมดละโอเคเก็บเกือบทุกอย่างยกเว้นรูปพ่อแม่ไอสัตว์ ไม่ได้มีความสุขนะจริงๆชีวิตวัยเด็กอะก่อนมาเนี่ย
Don't worry.
อย่าห่วงเลย
You'll be great.
ฉันรู้ว่าเธอจะเยี่ยม กอดไหมบาย
I'm gonna miss the hell out of you, princess.
ฉันต้องคิดถึงเธอมากแน่เลยเจ้าหญิง ใช่กูว่าใช่น่าใช่เสียงได้เลย
Come and see you as soon as I can.
ฉันจะไปหาเธอเท่าเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะ
Never let you down.
จะไม่ทำให้เธอผิด หวัง
You know that, don't you?
เธอรู้ใช่ไหม
I'll always be there for you.
ฉันจะอยู่ที่นั่นเสมอเพื่อเธอ
Time to go.
ใช่ ไอ้เหี้ยใช่เลย ไปดูนะ สนุกมาก ตอนนี้มีเจ็ดซีซั่นหกหรือเจ็ดซีซั่นอ่ะใน Netflix อ่ะ สนุกจริง The Rookies โคตรมัน เนธาน ฟอลเฟลลิงมั้งไอ้เหี้ยจำนามสกุลไม่ได้ต้องขออภัยด้วย แต่แกแสดงดีมาก สนุกจริง Separation การแยกย้าย Told Dawkins what you saw. Spy on Clayton and Dawkins อ๋อ นี่ไง แล้วก็ขู่เคลตันไอ้สัสอืมมาอยู่ในหน่วย ซี ไอ เอ อารมณ์แบบมาฝึกแบบทหารเลยอะ
Here's your room.
นี่ห้องเธอ
This is where you'll study and sleep for the next three years.
นี่ที่เธอจะ เรียนและนอนที่นี่
Training starts tomorrow at five A M Don't be late.
การฝึกเริ่มพรุ่งนี้ตีห้าอย่าสายล่ะ โอ้ยเหี้ยโอ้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 
Holmes, keep up!
แมวนะโฮมเร็วหน่อยกูกดแล้วนะโอ้ยเหี้ยเอ้ย wrong direction ถอยเมีย
Find your grip. Use your momentum to swing across. Hurry!
อะไรฮึบ
That's it, Holmes.
นั่นแหละโฮม ส์
Come on! I haven't got all day!
ไป ฉันไม่ได้มีเวลาทั้งวันนะ โอ้โดนตัดผมด้วยว่ะ เตรียมกดเลขเลย ชึบชึบ Follow Jodie movement โอ้โอเค กูกดแล้วไอ้สัตว์กันเหรอ อืม กัน กันดีเว้น Use the mouse กูไม่ยูสยังไงวะ อืม น่าโคตรจะอุ้ยเฮียเกเรดี้ โอ้ยเฮ้ยผิดทาง
Let's start again.
มาเริ่มไหม โอเค อืม
Take cover.
Take cover นะ
Aim.
Aim shoot
Advance to the next cover.
ไปที่ cover ต่อไป เข้าใจไหม C to cover
Come on! Get out of there!
แล้วนะออกไปที่นั่นฮึบ Cover aim fire ไปแล้ว Recruit
Good.
เยี่ยม เอ้า What the fuck กูผิดยังไงวะ
Excellent, Jody.
เยี่ยมมากโจดี้
Okay, recruit.
โอเค recruit
Now get rid of those oil drums.
ฮะ จัดการพวก oil drum ทั้งหมด
Good.
เยี่ยม
Let's keep going.
ไปต่อ สู้จริงเหรอ ไอ้เหี้ย อันนี้ instructor ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ผมยาวแล้ว อืม <laughs>
Faster! Keep your fat ass down!
เร็วเร็ว เร็ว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 
Keep up!
เร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่ง พึบพับพึบพับทำไมวะ Holy shit
Move it, recruit!
เร็วเร็ว หน่อย
It's not a fucking Sunday stroll!
It's not a fucking Sunday stroll. Okay. Okay. โอ้ โอ้ my god กล้ามเนื้อตึง อู้กล้ามเนื้อตึง อะไรวะ Maintain two off อ๋อ ฮิวได้ เอส เค หนึ่งเออสองโอ้สาม <laughs> เอียงอะ What? โอ้ยเอ้ยอืมอืมยอมยอมยอม
Not bad.
ไม่แย่โอ้โหโอ้โห You say to track enemy. Take down. Take down. เอ้ย
Bang.
เอ้า
Fuck.
Bye.
Do we have to spend the whole fucking night here?
Fucking night here.
Let's do it again.
อืม โอเค
Not bad, Jody.
ไม่แย่ โจดี้
If this wasn't an exercise, you'd be dead by now.
แต่นี่ถ้าไม่ใช่ exercise เธอคงตายไปแล้ว
If this wasn't an exercise,
ถ้านี่ไม่ใช่ exercise
you wouldn't even be able to open your big mouth, right?
คุณคงเปิดปากไม่ได้หรอก ไคลตัน
Congratulations, Operative Holmes.
ยินดีด้วย Operative Holmes เธอทำได้
You made it. Welcome to the agency.
ยินดีต้อนรับสู่เอเจนซี่
Thank you, sir.
ขอบคุณค่ะท่าน
Yeah, Jody.
อืม โจ ดี้
Welcome to the agency.
ยินดีต้อนรับสู่เอเจนซี่
Jody.
<laughs> ยินดีด้วย
Congratulations.
โอ้โห Still appearance in good physical shape not spot during training กูสปอตแล้วไอ้สัตว์ Tremendous fighter ก็นิดนึงอ่ะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอใหม่ part หน้ากันครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ด้วยสวัสดีขอตัวลาไปก่อน See you later. Bye.